เรื่องราวต่อไปนะคะ พาคุณผู้ชมไปกันที่จังหวัดพิจิตรค่ะ ไปติดตามโครงการดีๆในการคัดสรรหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงอยู่เย็นเป็นสุข จะน่ารักขนาดไหน ไปติดตามบรรยากาศนี้ที่จังหวัดพิจิตรพร้อมกันค่ะ ทางด้านท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรนะคะ ท่านบุญเหลือบารมีค่ะ พร้อมด้วยคณะกรรมการคัดสรรกิจกรรมพัฒนาชุมชนดีเด่นระดับจังหวัดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ลงพื้นที่กันไปที่อำเภอวังไชพูน อำเภอสากเหล็กของจังหวัดพิจิตรนะคะ เพื่อดำเนินการคัดสรรหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงอยู่เย็นเป็นสุขดีเด่นระดับจังหวัด และตำบลเข้มแข็งตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงดีเลิศระดับจังหวัด ซึ่งทางด้านของกรมการพัฒนาชุมชนค่ะกำหนดดำเนินการคัดสรรกิจกรรมพัฒนาชุมชนดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อเป็นการคัดสรรกิจกรรมพัฒนาชุมชนดีเด่นให้เป็นที่ประจักษ์แก่สาธารณชน เตรียมเข้ารับโล่รางวัลพระราชทานจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีค่ะ
ซึ่งในช่วงเช้านะครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรเนี่ยพร้อมคณะกรรมการเขาก็ลงพื้นที่กันไปนะครับที่บ้านหนองยางเหนือหมู่ที่ สิบสาม ตำบลวังไซพูนอำเภอวังไซพูนครับเขาบอกว่ามีจุดเด่นนั่นก็คือการสร้างความมั่นคงทางอาหาร ทุกครัวเรือนเนี่ยปลูกผักสวนครัวไม่ต่ำกว่า สิบ ชนิดครับทำให้มีพืชผักกินเองได้ตลอดทั้งปีรวมทั้งมีการเลี้ยงสัตว์เป็นอาหารด้วย ต่อยอดแปรรูปผลผลิตสร้างรายได้ และก็มีการส่งเสริมอนุรักษ์พื้นที่ป่าชุมชนอย่างต่อเนื่อง จากนั้นเองเนี่ยช่วงบ่ายครับ ก็ได้ลงพื้นที่กันไปที่บ้านหนองสาหร่ายใหม่ หมู่ที่ สาม ตำบลคลองทราย อำเภอสักเหล็กนะครับ เขาบอกว่าบรรยากาศของการลงพื้นที่ทั้งสองหมู่บ้านเนี่ยได้มีการนำผลิตภัณฑ์ชุมชนที่แสดงให้เห็นถึงภูมิปัญญาท้องถิ่น และก็การดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาจัดแสดงด้วยนะครับ
โอ้โห